แล้วให้บ่เศร้าเกิดได้เราเข้ามาเป็นคู่น้องยังดูอยู่พันยังตะลึงลงไปเจอสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็น อาย ขอไม่ เป็นทางการกันแล้วกันนะคะเด้อ เมื่อนาเอวันมาน้ำกันในรอบนี้เด้อพี่น้องเด้อพิเศษสายหมอดานาเวทีในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ มือสิริวรัตนพรอ่อนไว้ แฟนอีกใจมาชมด้วยใจว่างฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สว่างดังใจตลอดมาขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยลูกยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนพรชื่อนี้อย่าลืมลา พ่อแม่จ๋าอย่าลืมแม่ฝากใจเป็นหมอลำใด ลำได้องค์ผู้สอนว่าได้มีพระอาจารย์ตามนักเรียนลูกเรียนก่อนลำเสียงเพื่อสอนห้องกับใส่แขนส่งมาแฟนเรียนโอ้ดอกพันศิษย์แต่เวลาหากินส่งเรียนจะคงได้ ศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงศิษย์ยังไหวบุญคุณผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อใจที่สายแยงเคยเห็นแจงเปิดหาคนมีมองมองเป็นทราบดังท้องพวกประคองบ่ได้ แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนคนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแรงศรัทธาช่วยเป็นยาเตือนใจ กายและใจผมสู้เอาความรู้เป็นหมอลำก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจพวกแฟนไม่เป็นไร ขอเพียงข้างดวงใจแม้ทุกที ขอเพียงข้างดวงใจแม้ทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้ให้ทุกคนอย่าวันมองฟังลำลองละวันยังเห็นวันเมืองอยู่ทำไว้ด้วยเพ้อเด้อแฟนอย่าน้อยมองไปมาก่อนในเงินห้องดอกมาอังไปมาก่อนในเงินห้องดอกมาอังผู้คนนักได้ได้เงินใส่ดอกอยู่มือ รวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทำเป็นแฟนใจเป็นสุขหลาย ให้คุณนำหาตามให้เจ้าภาพตามนั้นจงเจริญความไม่ค่อยได้มาเผชิญ ความไม่ค่อยได้มาเผชิญแต่ว่าไม่เคยเดินให้โชคโชค มีงานจ้างให้เงินเขาอย่าลืมสาวหนูมาลำอีกเพลงรัตนาพรบอกความ รัตนาพรก็พร้อมที่พร้อมรับใส่ขอบคุณแฟนแฟนที่ ขอฝากไว้ในหงใจดอกที่เก่าขอฝากไว้ในหงใจดอกที่เก่าราชนาพรเด้อเจ้าบ่กินข้าวดอกความทางเด้อลุงป้าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงคอยอยู่ยังคง ต้องใจแฟนบ่มีสิ้น ผมสาวดาวดูเด้อนี่จ้า เสียงมาสวดๆให้องค์หญิงแดนเลยค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือที่ดังสนั่นหวั่นไหวด้วยนะคะ ป้า
โอ้มามือนี่เป็นหอแต๋วแตกแล้วบัดนี้นี่
เอา ยังหลังผู้ใดห่วง เศร้าหอมสักคนแม่ โอ้ย ขอบคุณเพื่อนเลยนะ มีผู้ใดที่สนใจให้ติปแดนเซอร์ป่ะจ้า มีไหมเอ่ย
มีไหมแล้วก็ขอบคุณก่อนกันแล้วกัน
ขอบคุณเพื่อนนะเพื่อนมาเบิ่งเนาะ เอาเตรียมตัวเด้อ เอาว่าชูที่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 เอา กดสกอนอย่าทำเกินหน้าที่ เอาคือแตกสาว คือแตกสาวละบัดนี้
เอาที่จริงชุดนี้คัดมาแล้วเนี่ย
อันพ่อหนูไม่ได้สนใจยังดอกได้ยินแต่เสียงเพิ่นกรีดอยู่ว่าอยู่ตอนนี้
ผู้ใดออกไอเดียให้เพิ่นสิได้
โอ้ยมา แม่เศร้าห้องสะก่อนมันสิบ่มีเสียง
ให้แล้วห้องรถ
แม่กันเฮ้ยสาวหน่อยเป็นแนวนี้บ่ โอ้ยเนาะ
สีสันสีสัน
จ้าโอเคจ้าแม่ สวัสดีพ่อแม่แม่ MC ทางปราจีนบุรีเป็นบ่
แมน
แม่ พูดนะพ่อ เข้ามารอบนี้รอบที่เท่าใด
โอ้ยหลายเทื่อละเด้ขอบคุณพี่อ้อมนะครับซีดีโปรดักชั่นวันนี้พามายามพี่น้องทางอำเภอกระบินบุรี วัดยังก็วัดสะดุ เออ
หนาวบ่จ้านะคือหนาวแต่อยู่เรื่องเวที
แต่ว่าอีสานบ้านเฮาลมแห้งนะครับเมื่อคืนนี่โอ้สะบันหันแหลกเลย มายามมื้อนี้ก็ถือว่าอากาศพอดีพอดีพี่น้องทั้งพี่ แล้วมื้อกลับไปทางบุรีรัมย์อีกคือเก่า สัญญาณมือนี้ตัดเมื่อซื้อตัวลูกนี่สัญญาณมือนี้ สงสัยอยู่ในเมือง
อย่าสิตาแต่ของลากับพ่อนะ
วายมันก็ไปน้ำกันเพื่อนนั่นแหละสัญญาณมากัน
ขอเสียง FC สาวน้อยดังๆอีกรอบนะจ๊ะ
โอ้คือหลายเลย
อยู่น้ำกันจะสอดแจ้งนะจ๊ะเด้อจังกลับเด้อแต่ว่าอีลาขอตัวกลับก่อนเด้อจ้ะ
สิกลับไปอย่างก่อนจ้า
ให้กลับก่อนได้ไหม
สิเต้ยล่านะพี่น้องผมตัว
<laughs> โหหยอกซื่อๆดอกพ่อ ไปกันต่อดีกว่าจ้ะโซกันโดนแล้ว เพื่อสิพากันเต้นนะ จ้า พิเศษพิเศษสาวโสดหน้าเวทีนะคะ ตามหาแม่บุษบาน้ำกันซะก่อนนะ โอ้โห โอ้ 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 บุษบา ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบ ผ่านแรงลม ปลีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดม ทั่วทางป่า สองมือยกขึ้นมาด้วยกันนะจ๊ะ มีเอวสายเอวในรอบนี้ก็แล้วกันจ้า เฮ้เฮ้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม ลีดอกสีแดงน่าชวนชม แล้วมาแลงมาดมทั่วทางป่า ขอบคุณจ้า บุษบาตาคมไว้ผมยาว โตเต็มสาวเป้าไม้ปองใครใครก็อยากจะลิ้มลองบุษบาสวดทรงสวยเกินใครขอบคุณค่ะ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมว่าเขาเชื่อนว่าเขาชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมาดมทั่วทางฟ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ FC และหนาเวทีทุกคนนะคะเด้อ อยู่น้ำกันจนสอดแจ้งนะจ้า มีความสุขในการดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบ้านฮักลูกหลาน FC พลังเงียบทุกคนด้วยนะคะ ยาวไป ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมว่าเขาเตือนว่าเขาชมอย่าไปลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้อีกรอบ ให้เขาเด่นให้เขาดมเสร็จแล้วก็สมหรือไทยเขาได้ฟันเธอแล้วเขาก็ทิ้งเธอไปเหลือเอาไว้แค่เพียงน้ำตาที่รินไหลเขาไม่รักเธอแล้วรู้ตัวบ้างไหมว่าเขาเชื่อนว่าเขาชมก็อย่าไปลงงมงายที่เขาแลกว่ารักแค่คารมคมคายเขานั้นหวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ ส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบทานแรงลม สีดอกสีแดงน่าชวนชม ลมแมลงมา ดมทั่วทั้งฟ้าส่งกลิ่นหอมหวนรันจวนใจ แต่กิ่งก้านใบผ่านแดงลง สีโดสีแดงน่าชวนชม ลองมาแดงมาดมทั่วทั้งฟ้า ทั่วทั้งฟ้า ทั่วทั้งฟ้า ขอบคุณค่ะ